วันครับเพราะว่า
โอ้โหพี่น้อง
วันนั้นวันนั้นแค่ทำแค่ทำผลแล้วก็ให้น้ำ
แป๊บเดียวเองครับ แค่
สองสามวัน
คือคือคือสั่งได้เลยพี่น้องเด้อ นี่ไหมครับแม่ลูกแม่ครับมึงพี่น้อง
อันนี้หมอน
อันนี้อันนี้ยังไม่สุด
ยัง
บอนตีนไก่
หมอนตีนไก่ใบเหมือนตีนไก่ใบหมอนตีนไก่
โอ้คือมือที่หนุ่มธงชัยมาครับที่มือที่มาบ่มีลูกเลยเด้อพี่น้องอันนี้มารอบนี้ตกใจเลยครับนี่โอ้โห คือสั่งได้เลยนะครับ ดูดูดูพี่น้องเมืองเมืองหมากแต่ว่ายังบ่ทันสุกนะครับเด้อ นี่ครับ โอ้ยครับ
อาจจะโทรศัพท์จะร้อนถือเลย
โอ้ครับ นี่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 พี่น้อง โอ้มันสั่งได้ขนาดนี้เลยเหรอครับ
ก็ลูกลูกก็ออกยาวๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ขนขนก็เริ่มหลุดไปเรื่อยๆแล้วก็ลูกก็โตขึ้นโตขึ้นอะไรก็ก็แดงแดงเสร็จแล้วก็ดำก็สุกแล้วครับ
ครับ โอ้หนุ่มธงชัยมามื้อนั้นลุงอ่าลุงเราบอกว่าเนี่ยจะเดี๋ยวอีกไม่กี่วันเดี๋ยวเอาผลออกคือเอาต้นเอาง่าเอากิ่งออกแล้วบัดทีนี้เอาผลออกผมก็รอดูอยู่จะสั่งได้ขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ย คือมาเมืองนี้ครับออกจริงๆครับพ้นเต็มเลยไหมครับพี่น้อง โอเคครับอ่ากลับมาเยี่ยมสวนม่อนครับอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องมามาเยี่ยมชม อัน อ่าบัดที่นี่ที่เฮามาเมืองครับมื้อนั้นครับ ไม่แน่ใจว่าโซนไหนโซนข้างในนะครับ โซนข้างในนะครับเด้อ พอดีเอาไอติมมาให้ลุงเพิ่นชิมนำครับให้ชิมรสชาติ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอฟ
นี่
ซี ทุกท่าน
ครับ
วันนี้พามาดู พาพ่อค้าไอ้ไข่ไอติมมามาดู
โอ้ย
มาดูมาดูลูกหม่อนมันเบอรี่
ครับ ครับ นี่แค่แค่เวลาไม่กี่วันเองนะครับเนาะ
ใช่ไม่กี่วันครับเพราะว่า
โอ้โหพี่น้อง
วันนั้นวันนั้นแค่ทำแค่ทำผลแล้วก็ให้น้ำ
แป๊บเดียวเองครับแค่
สองสามวัน
คือคือคือสั่งได้เลยพี่น้องเด้อ นี่ไหมครับแม่ลูกแม่ครับมึงพี่น้อง
อันนี้หมอน
อันนี้อันนี้ยังไม่สุด
ยัง
บอนตีนไก่
หมอนตีนไก่ใบเหมือนตีนไก่ใบหมอนตีนไก่
โอ้คือมือที่หนุ่มธงชัยมาครับที่มือที่มาบ่มีลูกเลยเด้อพี่น้องอันนี้มารอบนี้ตกใจเลยครับนี่โอ้โห คือสั่งได้เลยนะครับ ดูดูดูพี่น้องเมืองเมืองหมากแต่ว่ายังบ่ทันสุกนะครับเด้อ นี่ครับ โอ้ยครับ
อาจจะโทรศัพท์จะร้อนถือเลย
โอ้ครับ นี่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 พี่น้อง โอ้มันสั่งได้ขนาดนี้เลยเหรอครับ
ก็ลูกลูกก็ออกยาวๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ขนขนก็เริ่มหลุดไปเรื่อยๆแล้วก็ลูกก็โตขึ้นโตขึ้นอะไรก็ก็แดงแดงเสร็จแล้วก็ดำก็สุกแล้วครับ
ครับ โอ้
อันนี้คืออันนี้คือแบบกิ่งอย่างนี้เลยเต็มเต็มทุกตากิ่งเลย
คือนึคือคือหนุ่มธงชัยมามื้อนั้นลุงอ่าลุงเราบอกว่าเนี่ยจะเดี๋ยวอีกไม่กี่วันเดี๋ยวเอาผลออกคือเอาต้นเอาง่าเอากิ่งออกแล้วบัดทีนี้เอาผลออกผมก็รอดูอยู่จะสั่งได้ขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ย คือมาเมืองนี้ครับออกจริงๆครับพ้นเต็มเลยไหมครับพี่น้อง โอ้โหแน่นอนจริงๆอันนี้เป็นหลายพันนะครับมาจากตุรกีก็มีแบ็กตุรกีอะไรเยอะแยะเลยอันนี้เป็นสวนรวมรวมหม่อน โอ้โหเยอะแยะเยอะแยะครับ
ดูกิ่งกิ่งล่างนี่ดกดอกนี้
อ๋อ กิ่งข้างล่างจะดกนะครับมันอยู่ใกล้สารอาหารนะครับเนาะ สารอาหารขึ้นมาก็จะไปตรงนั้นก่อน
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ก็ยาวหน่อยนึง
อันนี้ที่บอกว่าพันยาวๆนั่นเหรอครับ
อันอันอันนี้อันนี้ไม่ยาวสุดอันนี้ประมาณกลางๆครับ
ถ้าถ้าถ้า
ถ้ายาวสุดประมาณสี่นิ้วครึ่ง
โอ้โหซีนิ้วครึ่งพี่น้อง
สี่ก็ประมาณสิบหกเซนสิบแปดเซนอย่างเงี้ย
โอ้โหสุดยอดครับ
อันนี้อีกพันหนึ่ง
นี่นี่นี่พี่น้องโอ้
อันนี้เป็นไต้หวันแม่ช่อ
คือพอดีหนุ่มต้องใช้ อ่ามาขายไอติมพี่น้องผ่านมาพอดีมาเฮ็ดธุระกับเพิ่นครับ ก็เลยกลับมาเยี่ยมชมอีกรอบหนึ่งครับ โอ้โห ตกใจเลยผมผมเห็นผมแปลกใจเลยนะเนี่ย
อันนี้ออกออกทุกตากิ่งใช่ไหมครับ
ครับ
มี ทุกตากิ่งเลย
สั่งได้เลยครับนี่น้องพี่น้องผู้ใดสนใจต้นพันธุ์นะครับผมทักได้มาในทางช่องทาง YouTube ของลุงธงชัยเลยครับตอนนี้เพิ่นก็กำลังอ่าทดลองแล้วก็ขยายพันธุ์ไปพร้อมครับถ้าสนใจก็ inbox เข้ามาเลยครับผม
มีมีมากกว่าสิบสายพันธุ์ครับ
มีมากกว่าสิบสายพันธุ์ครับทั้งส่วนมากจะเป็นต่างประเทศใช่ไหมครับ
ใช่ครับหมอนนอกนั้นเลยครับหมอนต่างประเทศนั่นเลย
โอ้ แล้ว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 อันนี้คือคือปุ๋ยป่ะครับที่ข้าง
อ่าอันนี้คือดินผสมครับอันนี้คือแกลบครับ
ๆดินผสมแกลบดำนะครับผมเอาไว้เตรียมเพาะปลูกครับ
แกลบ
ใครที่ทำเกษตรส่วนมากก็ต้องมีพวกนี้นะครับเนาะ
นี่ใช่ครับอันนี้คือออกทุกตากิ่งไหมครับอ่าที่ที่กระจุกกระจุกอยู่นี่คือแบบลูกทั้งนั้นเลย
อันนี้คือกำลังจะออกจะเป็นอย่างสีได้อพี่น้องเด้อ
<laughs> ลูก กำลังจะออกเป็นผล
ครับมึงได้อครับเลยนี่จะจะเป็นอย่างนี้ก่อน
อ่า
จะออกมา ป๊าด
คือเหมือนคนท้องอะไรเงี้ยครับ
เออแน่นอนแน่นอนครับดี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  ถ้าผู้ใดอยากเล่นม่อนหรือปลูกม่อนสนใจม่อนมาศึกษาหาความรู้ก่อนนะครับส่วนมากจะเป็นติดตา
ใช่ครับหมอนติดตา
ส่วนมากจะจะเป็นติดตาจากต่างประเทศใช่ไหมครับ
ครับ ปลูกปลูกคือต้นตอหนเดียวจบเลย
ครับ
ไม่ต้องปลูกบ่อยครับปลูกครั้งเดียว
เราเราปลูกเอาเขาเรียกอะไรนะครับเอา
ยั่งยืนครับ
เอาแม่เลี้ยงก่อน
ครับ
เอาเอาแม่เลี้ยงก่อนปลูกเอาต้นตอก่อน
ต้นตอ ต้นตอครับ
พันธุ์ไทยก็ได้ใช่ไหมครับ
อ่าส่วนมากใช้พันธุ์ไทยเป็นตัวผู้ด้วยครับเป็นต้นตอ
อ๋อเขาจะหากินเก่งนะครับนะถ้าเป็นพืชท้องถิ่นนะครับเนาะ โอ้พี่น้องพี่น้องดีดีดี
อันนี้อันนี้ก็คือแบบเอ่อทุกตากิ่งเหมือนกัน
ครับ โอ้ดีดีดี
ส่วนมากจะออกปลายก่อนออกบนปลายก่อนแล้วก็ไล่ลงไปเรื่อยๆเลย
ครับ
ทุกกิ่งตาครับ
ดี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 ครับดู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 พี่น้อง ผมผมผมไม่ผมไม่เชื่อเลยนะนี่ผมเห็นกับตาผมเนี่ย
ระยะ เดี๋ยวลองไป
คือ ไม่กี่วันเองนะพี่น้องบ่บ่บ่จักมือเองนะครับเด้อ อันที่ที่มาเจอนี้ไม่มีลูกแม้แต่ใบแทบก็จะไม่มีเออ
ได้ครับ
คือเมื่อเมื่อพอมูนี่ปุ๊บนี่
แปลก
<laughs> โอ้โหแน่นอนแน่นอน
แปลกตาเลย
โอเคโอเคครับฝากด้วยนะครับพี่น้องครับอยู่อ่าพิกัดเดิมนะครับเด้ออยู่อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเด้ออ่าอันนี้ตำบลบัวขาวหลังโรงพยาบาลพยุพราชนะครับผม อ่าถ้าผู้ใดสนใจที่อยากจะมาถ้ามาบ่ถือกะ นี่เลยครับติดต่อ inbox มาหาหนุ่มธงชัยก็ได้ครับเดี๋ยวจะพาลงมาเมือง ครับผมเอามื้อนี้ให้ลุงเพิ่นฝากสวนได้เด้อครับ
ครับผมพิกัดสวนที่นี่ก็คือชื่อเอ่อชื่อในเอ่อ Google Map ถ้ามาที่นี่ไม่ถูกคือ search Google Map มาที่บ้านไร่ไชยคำครับผม
บ้านไร่ไชยคำนะครับผมอ่าฝากชื่อฝากนามไว้นะครับ
ครับผม ครับผมก็คือมีช่อง YouTube ด้วยคือแจ็คบ้านไร่ไชยคำนะครับ
ครับผมแจ็คบ้านไร่ไชยคำฝากกดติดตามกด
อ่าเข้าไปดู
Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปแล้วก็สิ่งดีๆนะครับผม
ก็ที่นี่ก็มีเอ่อมากกว่าสิบสายพันธุ์ก็คือมีส่วนมากเป็นหม่อนต่างประเทศเพราะว่าเขาจะไม่สามารถที่จะตอนกิ่งได้ไม่สามารถที่จะเอ่อทำอย่างอื่นได้
ครับ
อ่าปักชำก็ไม่ได้ก็คือมีวิธีเดียวคือติดตา
ครับ
บนตอไทยเราเท่านั้นครับ
โอ้ครับครับโอเคครับถ้าเชิงลึกหรือว่ารายละเอียดต่างๆถ้าใครสนใจก็มาได้เลยนะครับเด้อวันนี้ก็ สำนีนะครับพี่น้องครับฝากแน่ด้วยครับผมช่องเอ่อหนุ่มธงชัยกับฝากช่องไว้พร้อมอย่าลืมกดติดตามกดอ่า Subscribe นะครับผม กดไลค์กดแชร์ไปนำครับจะได้อ่าเห็นกันหลายๆสิ่งดีๆครับเอ่อเผยแพร่ออกไปนะครับด้วยถ้าผู้ใดสนใจสามารถทำเป็นธุรกิจได้เลยนะครับผมเอ่อปลูกสวยงามก็ได้ธุรกิจก็ได้ส่งออกก็ได้
เอ่อ ลูกลูกสุกก็ลูกสุกก็ส่วนมากจะประมาณโลนึงก็ประมาณสี่ร้อยสี่สี่ร้อยบาทครับ
โอ้
โลละสี่ร้อย
โหโลกิโลดีด้วยพี่น้องราคาดีด้วยเฮ็ดเป็นธุรกิจได้เลยครับสบาย
ครับผมโลสี่ร้อย ปลูกง่ายครับเพราะว่าต้นตอเป็นพันธุ์ไทยบ้านเรา
โอ
เอ่อเพ้ราะว่าเขาแค่แค่ย้ายจากเอ่อจากกิ่งตามาอยู่ที่ตอไทยบ้านเรา
ครับครับ ครับ
ก็ใช้ได้แล้วครับ
โอ้ยดีดีดีครับ ทำเป็นธุรกิจได้เลยครับ โอเคครับพี่น้องครับครับขอบคุณหลายๆครับครับ